สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซียนเป็ด7ย่านน้ำนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับค่าย wmcasino เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ มา เลือกห้องก่อนเลือกห้องก่อน หาสวยๆนะหาสวยๆนะนี่ไงสวยไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ bet ละ1,000นะเพื่อนๆนะไม้แรกนะ ดูจากเข้าไพ่นะไพ่น่าจะออกปิงปองนะ ห้องนี้ เดี๋ยวไม้แรกผมใส่ไปที่น้ำเงินนะ คิดว่านะ ไปดิใส่เลย ยังไงยังไง ไปโยกไปโยกไป ไม้นี้ออกอะไรครับผมไม้นี้ออกอะไร ยังไงยังไง เปิดมา เท่าไหร่ครับไม้แรกเท่าไหร่เรามา7แล้วนะแดง6นะชิบหายแล้วเราแต้มเดียวนะตอนนี้นะแดง6แต้มนะ ยังไงต่อยังไงต่อ เรา8แต้มนะตอนนี้นะ ใบที่3เราเปิดได้7นะ อย่างนี้ยังไงอย่างนี้ยังไง อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะไม้แรกก็ 2,000 แล้วนะ พอแล้วพอแค่นี้แหละมั้งงั้นอ่ะได้เงินละ 2,000 เนี่ย ไม้2ผมใส่ไปที่แดงเลยเพื่อนนะ ยังไงต่อยังไงต่อ นิ่งนิ่งนิ่ง ยังไงยังไงโยกไปโยกไป เปิดมาเปิดมา เปิดมาเท่าไหร่เท่าไหร่ ก่อนเปิดมึงส่ง mini heart ด้วยนะ เรา6แต้มนะน้ำเงิน6แต้มนะ ชิบหายแล้วออกเสมอนะไม้นี้นะ ไม่เป็นไรเรายังไม่เสียเงินนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรจากผมนะอย่าลืมเข้ามาขอสูตรจากผมนะ ในกลุ่ม line openchat นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆนะ ถ้าได้สูตรจากผมไปบอกเลยหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบ ไม้นี้ผมใส่ไปแดงนะแดงเหมือนเดิมนะ ยังไงต่อยังไงต่อ เขาไพ่นี่ปิงปองซะส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องแทงปิงปองนะ วันนี้ไม่มีสูตรนะวันนี้แทงตามเขาไพ่เลยนะวันนี้เนี่ย มาเปิดมาไม้ที่3เรายังไง ยังไง โอ้โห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 เว้ย เท่าไหร่เรา4แต้มนะตอนนี้นะ น้ำเงิน8นะที่หายแล้วเรา ยังไงต่อ ยังไงต่อเราก้าวหลังเว้ยเรากินดิอย่างนี้ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ 1,950 บาทหอมๆนะ มา ใส่ไปแดงเลยใส่เสมอใส่คู่ไปด้วยนะ 1,000 บาทนะหอมๆ อย่าไปหยองนะอย่าไปหยอง ยังไงยังไง เต้นนานเกินไปแล้วนะ อยากได้เงินนะไม่ได้อยากดูสาวเต้นนะวันนี้นะ หาเงินไปเบอร์ตองกันนะ มาเปิดมาเปิดมาเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ อ้าวชิบหายแล้วไม้แรกก็บอดเลยนะเรานะ เราบอดแล้วตอนนี้อ่ะเรา8หลังนะ แดง7แต้มนะ อย่างนี้เรากินนะเราได้คู่ด้วยนะ 2,000 ได้ 3,200 บาทนะหอม มา ไม้ต่อไปไม้ต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่ไปที่แดง จัดไปเลยนะแดงเป็นไรวะนะ จัดที่แดง 1,000 บาทนะ ใส่คู่ใส่เสมอไว้ด้วยนะกันไว้นะอยากได้เยอะอะไม่ใช่อะไรหรอก ที่ใส่ไว้เนี่ยอย่าลืมนะใครอยากได้สูตรจากผมนะอย่าลืมเข้ามาขอผมนะอยากแจกนะ อยากเห็นคนไทยหวานเจี๊ยบนะ <laughs> เนี่ย จะเปลี่ยนคนแจกไพ่แล้วนะ ดวงกูจะหมดอีกแล้วมั้งเปลี่ยนคนแจกไพ่นี่ <laughs> นะเรา8แต้มนะตอนนี้นะเรากินนะเราได้คู่อีกแล้วนะ2ไม้ติดนะ 3,150 บาทนะ หอมๆนะ มาเปลี่ยนคนแจกไพ่รู้สึกว่าเหมือนดวงจะหมดเลยนะ <laughs> ยังไงยังไงยังไง ยังไง โอ้โห มึงลีลาจังวะ ยังไงต่อยังไงต่อไปนะจัดไปนะจัดไปนะน้ำเงินนะ คู่เสมอไปด้วยนะเผื่อเข้าไม้ที่3นะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ มา นี่ผมได้เบอร์ตองแล้วเนี่ยผมแทง 4-5 ไม้ติดเนี่ย ผมได้เบอร์ตองแล้วเนี่ย มายังไงต่อยังไงต่อ เปิดมาเปิดมา เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ อ้าวชิบหายแล้วเรา3แต้มแดง7แต้มยังไงต่อยังไงต่อเอ้าเรา8หลังเว้ย อย่างนี้เรายังไงอย่างนี้เรายังไงอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหอมๆนะ 2,000 บาทนะ3ไม้ได้เกือบหมื่นแล้วนะ <laughs> <laughs> นะเดี๋ยวผมจะแทงไม้สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะ มาดูกันนะไม้สุดท้ายจะออกเหมือนที่ผมแทงหรือเปล่ามาใส่ไปแดงเลยนะ 1,000 บาทนะ คู่เสมอไปด้วยนะใส่กันไปนะอยากได้เงินเยอะอีกแล้วนะ โลภมากอีกแล้วนะผมนะ มาเท่าไหร่เปิดมานะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มาลุ้นไพ่ต่อเลย มาโยกไป mini heart มา mini heart มา เฮ้ย mini heart มา mini heart มา เฮ้ยมึงลีลาจังวะ เท่าไหร่เท่าไหร่เรา3แต้มไปเรา3แต้มแล้วนะ อาชีพหายนะน้ำเงิน9แต้มนะ อย่างนี้เราโดนกินนะถ้างั้นผมไปแล้วนะบ๊ายบาย